นี่นะผม เจอหนึ่งตัวครับ จะดูลักษณะนี้นะครับผมโทษทีครับเมื่อกี้ผมลืมเปิดกล้องครับ สาเปิดปากรูออกแต่ลืมเปิดกล้อง ใส่ใหญ่นะครับผมนี่ครับ มันดันดันดันลงไปนี่ครับให้ดูหัวมันครับ นี่ครับผม จะขึ้นมาให้ดูนะครับ วันนั้นได้ตัวหนึ่งครับ วันนี้ก็เจออีกตัวหนึ่ง
โอ้น้ำ
นี่ครับผม อุ้ย ใส่บักเอฟเลยครับ นี่อ๋อไอ้ใส่ใหญ่ไอ้
ฮ่าฮ่าฮ่า
นี่นะครับผม โอ้โห
โอ้คือ
ใส่ใหญ่ใส่ใหญ่ขอใส่ถุงก่อนนะครับผม อือหือปิดปากโอ้ยนี่ครับเรียบร้อย
โอ้โห
เฮ้ย เอาไหมเอาไหมไม่เจ็บ
นี่นี่ไอ้ไอ้ไอ้ นี่นี่นี่หันหัวเลยนี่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 
เปิดตีนหนึ่งตัว
นี่นี่ครับ เอาเอาปืนตีนก็ได้ป่ะ
เปรี้ยว
นี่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  มานี่นะนี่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  โอ้โห
นี่ไง เอาจุ่มมันแล้วเลย
ปูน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 
โอ้โหปลาตัวนี้เนาะ
เอาได้ต้องป๊อกกับกบก็ได้ พอดีต้ม มีแหมไหม
ไม่เจอละ
แม่เข้ากับอันสูงสุดตัวเลยเป็นอันละ ครับจ้า
โอ้ยจรวด โอ้ยสองโอ้โน่นครับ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 โอ้ย
ตั้ม
เอ้ย
อ่าไม่หูนะ
สองตัวครับสองตัว
เป็นรี่เพียก
ลูกเสียหลังทำตัวมั้ง
เฮ้ยมีฮะมี
นี่
ปาดสงสัยมีหลายสงสัยมีหลาย
กำ กำ
เอาตัวเพ่ก่อนนี่กัน <laughs> เอาละ ติดปากแท้ละ
มันกระโดดเห็นนะไอ้
แต่มันนี่ไง
กำบีผมปิดปากแกกำ เอ้ย
จะโลเพิ่งมางมปลาไงเฮ้ย
หันแม่พึ่งละเป็นหยังไว้หัน พรุ่งนี้ก็ว่ากันไหม
มันมาให้เลย
มันมาให้แล้ว
มันต้องอ้อมนะเพ่ รักคนปุ่น เนี่ยจะได้ครับ
ก็ก้อยย้มเวลาตัวจับตัวบริจับปุ๊บคำเดียวก็ก้อยลูบไปก็ก้อย
ขึ้น
รูปเสียหลังมันนั่น
คือลูบใส่ตัวก้อยกดลงก้อยก้อยใจแห้ง
อัน
แห้งก้อยแห้งลดลงแห้งแห้งลดลงแห้งน้อยน้อยเอ้ยไม่ใช่ แห้งลงทีละน้อยทีละน้อยทีละน้อยกด ตั้งหัวมันน่ะ
ติเสียละ
ตีเสร็จละ
ไล่ก็ไล่
พร้อมจะโดดโอ้ ใส่ยังไง พร้อมจะโดด โอ้ โอ้ยไอ้ปุ่นขึ้นโอ้โอ้ปุ่นตัวอ๋อยังหลายตัว โอ้ยตายตายตายได้กบตัวแล้วเหลือปลาหน่อยไม่ได้สักตัวแล้วนะ
อย่างใหญ่ละใหญ่
เอ้ยยังเยอะแล้ว มาลุ้นกันครับมันจะได้ไม่ได้ครับมือเปล่านะครับผม
ขอโทษด้วย
ใส่หด
ติวซ่อนไม่ไหม
อ๋อตัวแม่รุ่นน้องเนี่ย
ถ้า
เออถ้าเป็นรถที่ยางแห้งแซดแซดเลย
ชัดเด็ดเนี่ยปรุงยังความรวดเร็วสูง
หันตัวเป็นเป็นยังไงวะ
อยู่ฮะนะ
น้องดันไม่ได้บนมัน
อุตส่าห์กดปากแตะเพื่ออะไรไอ้นั่นมันไปโดนปุ่นเหรอ
ชิงเปิดใหม่ยี่นั่นนะจ๊ะ
เนี่ย ขึ้นมาที่ไหนไหม อุ้ย
โอ้โดนไป แล้ว มีอยู่ครับ ตัวสองตัวเนี่ย ปัจจลิ
โอ้พี่โอ้ย
ลุงเขาเอาวัวมานะครับเดินผ่านนะครับเอ้ยวัวนะควายครับผมพูดผิดครับ
ไม่ละใหญ่เลย
มาเพลแล้วนะ
เออ
เออมาเลยมาเลย
ใหญ่แน่
อ่ะยังอ้วนเนาะควาย แข่งหลังสักแข่งเฮ้ย ไอ้พี่บอกไม่กระโดดยังไงดีวะไอ้เดี๋ยวนั่นไว้หันก่อน
อันนี้เป็นทำมัน
อันนี้โจ้ถามกัน
ไปเข้าไป
นะครับ อย่าให้ดูครับ
เออ เอาละ ถูกทุนสร้าง
เนี่ย
เห็นกันก็ครับ
มือเป่าบ่ได้
ปุดนะครับ พร้อมจะเข้ามงนะครับใส่ใยนะครับแต่บใยเบล่ำครับ เอาลุ้นลุ้นลุ้นครับลุ้น จะได้บ่ได้เอา
ถ้ามันมูลกับโดมูลเสียเนาะ
ก่อยๆเอาเสื้อขวบมันก่อนแล้วก่อยๆกดลง <coughs> พยายามกดมาตั้งหลังเพ่บดีให้มันบุญมาตั้งหลังฮะ
ผมจะมาแพ้ไว้เนี่ย
แฟ่แฟ่นะครับ ยังไหมครับ <laughs> ยังไหมครับ บดีปวบกับเดียวนะบดีปวบกับเดียว ค่อยๆติติปุ๊บ โอ้ยโอ้โทษทีครับกล้องบัทัน <laughs> อ้ายพลาดอีกแล้ว
มันน่าจะเอาเสียโจรไปปก ถ้าเวลามัน
พวกกับวิทย์กัน
ถ้ามันควิดมานึ่งบุญเสียงออกไปด้วยละ
โอ้ย
โอ้ จะจะได้ละ เกณฑ์มันไหลมันเข้ามงมันกระเดีย
เออ
เข้าเลย
โอ้ย
หนามกะ หนามมาคูบใส่ตัว
กูเช็คตัว
เอ้า
แม่
นอนแล้วนี่
อ่ะยี่
ผมนอนแล้วเนี่ย
ยี่สิบไปเฮียสิบไปเฮีย
สวัสดีครับ เมื่อวาน เอาไม่ได้ครับวันนี้ เตรียมเตรียมตัวมาใหม่ครับ โอเคนะครับผมนี่ครับ
พานโบมาแล้วครับ ตาย
มากับทีมงานครับน้องอีกสองคนครับผม
พานโบมาตายครับ
มีน้องไอกับน้องโบนะครับผม
มันให้อยู่ในหน้าบอสแล้วนี่ดิผมอะ
โอเคครับผม ลุยกันเลย ว่าจะ ได้ไหมหรือไม่ได้ลุ้นกันอีกรอบนึงครับผม วันนี้ผมจะไม่ให้พลาดนะครับผม โอเคครับไปดูเลย
เอาน้ำคู่มาแล้วครับ
ลุ้นๆกันครับ รอบนี้คงไม่รอดแล้วนะครับคงไม่พลาดนะครับ เมื่อวานนี่
เรื่องไปบอกน้ำเยอะเยอะ
จับโดดจับโดดเลยนะครับผม
ผมก็ไม่เข้าใจพี่เหมือนกันแหละ
สองคนนะ บดีบดีเลย
อ่ะสองคนนะจะได้บ่ได้
พี่หันเพี้ยอยู่นี่
จวบก็หนึ่งเมื่อกี้
แต่บนหันแล้วอยู่หัน
บ่หัน
มองมันอยู่หั่น
ก็หัวมองมันอยู่นี่วะ เบาหน่อย ดอกนี้แต่
น้ำน้อยขี้โป้
เอาละครับ จับหัวละจับหัวละใส่น้อยกะ
เอาไปเด้
เออ ไปยัง
ปลาหมอใหญ่
โอ้ยปลาหมอใหญ่ครับโชว์ใกล้กล้องหน่อยครับ
ไปฟังเลย
นี่
นี่ครับผมโอเคครับ
เอามา
ปลาหมอหนึ่งครับ
พี่ยังหูอยู่ว่ามันเป็นยาก
อ่ะ
น้ำไม่เยอะนะครับแต่โคลนเยอะครับ ได้เสด็จหนึ่งได้หมอหนึ่งละ
นี่
ไปละ
เอาละอุ้ย
โอเค โอ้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 บอยใส่ใหญ่ ดีดีครับมานี่แล้วมานี่แล้วนี่เอ้ยเอ้ยนี่เออมุดมุด
นี่มานี่เดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำให้
มุด มุดมุด
เดี๋ยวทำให้ดู
มุดครับมุด เอาละครับ รุ่นครับรุ่น ฝีมือการจับปลาครับของพันโบ
อยู่นี่เนี่ย นี่มีทั้ง
หมดหมดแล้ว
เออกี่พันเนี่ย
ได้ละจับละ เอ้ยลุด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 ที่เบิก โอ้ย โอ้ยเต็มขาหมดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่นิ่งๆกันมันอยู่นิ่งๆกัน ไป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 
ดีครับดีครับดีครับ
ไทยไทยไทยเสียงไทยครับ
เอาเลยเอาเลย
ไอ้ไปไหน
อี ใจเย็นใจเย็นใจดูใจดู ช็อตหัวช็อต
อ่า
ไอ้หนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้ม หลงกระสังโอ้โหเป็นที่เรียบร้อยครับ
ครับพี่
อื นี่นะผม
ยำเซเต็มตีนเลยพี่
เก็บไว้ก่อนนะครับผมไม่ค่อยเห็นอ้าวยังมียังมีไส้ไส้แขน ยังมีไส้แขนเห็นอยู่
นี่ปันเลยพี่
ยังมีเห็นหลายอ่ะ
ผมไม่ได้เนี่ย
นี่
เออ
เป็นปลาอะไรครับ
ปลาหมอครับ
ปลาหมอปลาหมอ
เป็นไงครับเป็นไงครับ เป็นไงครับ
นี่นี่ นี่ไหนนี่
จับปลาในขี้โคลนนะครับจะยากหน่อยนึงนะครับ
อืมไม่ได้
บ่ได้อะ ปูนไปปูนละปูนปูนลุยไล่ลุยไล่ไปปูนละ
แม่ ไอ้ไอ้ไล่มาไอ้
เดี๋ยวผมรู้
ดู
ปัดโทปี
ไปดูกะ
ดู
เอาเอาถังสีตัก ถ้ามันลุยไล่ลุยไล่ถังสีตักโดดกะ
โอ้ ข้ามพังลายไปละ
ปลายังโดด
ดู
ไปดู เกิดหาเราปล่อยน้ำออกมากะ
เออไว้ก่อน เออไปเกิดปูนไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะข้ามลายปูน อ้อมไปแหมด้านไหน เออบ่ได้ละ อีกตัวหนึ่งครับผม
นี่ครับหัวมันอยู่ดินครับ
เอาให้ได้นะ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  เอาให้ได้นะ
ไอ้เบลก็สร้างมาไอ้
ชมพู่
โดดโดดโดด
โอ้โดด
โอ้หนอนมันออมเลย
โชว์ตัวโบโชว์ตัว อือหือ หลุดหลุดโชว์ตัวโชว์ตัวโอ้โหโอ้โหอุ้ยห้ามพลาดห้ามพลาด เอ้ยห้ามพลาดพลาด นี่ครับอีกตัวหนึ่งครับผมโอ้ยใส่ไงครับใส่ไงนี่ นี่ครับผม
เดี๋ยวไปหางเห็น
สุดยอดครับสุดยอด มาแล้วก็มันมีหลายตัว
กี่ปีลงลุมจีเด่น
ไปไปลงไปขึ้นมา ครับอีกตัวหนึ่งครับ ใส่กำลังสวยครับผม ใส่กำลังสวยครับ
เออน้ำ
น้องกำลังเอากระชังมานะครับผม อ่ะ แหกแหก
ใช่กำลังเกม
ใส่กำลังแจมเฮ้ยสองแต้มไปรวมยอดนะครับผม รอทำสักครู่ อีกตัวนะครับ ไปนู่นอีกแล้วครับโอ้ยเอาเอาถังสีตักถังสีตัก
ข้างบนข้างบน
ถังสีตักเอา โดดละโดดข้ามไหลละเฮ้ย ถังสีตักเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่ปูเนี่ย เนี่ยแล้วมัน
บุญฮะนะ
นั่นละ
เดี๋ยวละกันโชว์ตัวโชว์ตัว โอ้โชว์ดีๆเลยโชว์จ้าจ้า โอเคเอามาใส่กระสังมาใส่กระสัง
เกิดเนี่ย เกิดน้ำฮันละงมบนนั่น ตัวหนึ่ง ลูกพี่ไปหาพึ่งนะครับ
โอ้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 
ลูกพี่ไปหาพึ่งครับเห็นพึ่งมาก็ตามไป โอ้โหจะไม่ได้แล้ว เห็นว่าจะไม่ได้แล้วครับ
เจอขึ้นมาเลย
นี่ครับตัวมาครับ
โอ้
อีกเลยอาจารย์
นี่ครับ ตัวใหญ่มากครับ
ครับผม น้องยอดที่ได้ครับผม หมันแตะวันนี้นะครับผม ป่าน้ำแห้งนะครับผม ป่าน้ำแห้งนะครับผม
อ่า
พอดีว่ามันเคลื่อนมงนะครับผมหรือว่า ป่าคอนครับผม นี่ครับ
ออกไปใกล้ๆดี
ใส่ใหญ่ๆเลยครับนี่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 
นี่ครับมีใหญ่กว่าครับ
ไอ้เอามาทำกัน
เอาพี่
นี่ครับ โอเคนะครับผมสวัสดีครับ โอเคใส่กระสัง